สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้มายามมองนำกันครับ เอ๊ะ ลุ้นนำกันนะครับเด้อ บ่ได้มาใส่ไว้เหิงแล้วครับ เป็นเดือนแหละ ยากขนาดเลยช่วงนี้ โอ้ มองขาดๆ คือเก่าแล้วครับ โอ้ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ โอ้ ปลาบางๆ ครับ ตัวงาม นี่ปลานางครับ ปลาสะงั่วครับ ปลาสีน้ำเงินนี่ครับ ปลาราคาแพงครับ แซ่บครับ เป็นปลาเนื้ออ่อน เอ้า โอ้ คือแล้วครับวันนี้ เอา ปลาบางๆ ครับ มอง 4 เซนครับ คือแล้ว คือแล้ว มองกันขาดๆ ครับ ทำเวลาคือเก่า อ่ะ นี่ก็ถืกอยู่ อืด ปลาบางๆ ครับ ปลาบางๆ ปลาเก็ดที่แซ่บที่สุดครับ ปิ้งกินครับ แซ่บๆ เลยครับนี่ โอ้ ปลาบางๆ เอ้า โอ้ย มองคือปีนขาดมุ่นเบิดเลย เอ้า ทำเวลาในจักหน่อยครับ เอา ต่ออีกเลยครับ เอาดังใหม่เลย นี่มอง 5 เซนครับ ดังแรกมอง 4 เซน ของเป็นของเลย อ่ะ นี่คือไงล่ะครับ ปลาเวียนไฟ มองกับเก่าแฮงแล้วครับ สิดึงแฮง แฮงสิขาดหลาย ครับ ปลาเวียนไฟ อยู่นำกันเลยสามตัว น้ำบกครับน้อยหนึ่ง เอาต่อ4 เส้นอีกเลยครับ ดังใหม่แล้ว นี่แห้งขาดแห้ง สีคือๆอยู่ครับ ปลาสกางครับปลาสกางหน่อย โอ้ สกางครับ ลอง4 เส้น โอ้ย มองแห้งขาด โอ้ เวียนไฟครับ โอ้ ของงาใหม่ขนาดเลย อันนี้นะครับผลงานมื้อนี้ครับ นี่ปลามั่งๆครับ ปลาแสบที่สุดแล้วครับปลาเก็ดครับ ทางนี้สิเป็นพวกปลาเวียนไฟปลาปาก อ่ะมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับเอา ขอบคุณนะครับเด้อทุกกำลังใจครับทุกการรับชมทุกการติดตาม เดี๋ยวจังพบพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ